ดุกด้างพูนทรัพย์ชนกับขาวยอดเด็ดเพชรเมืองคอน ดุกด้างพูนทรัพย์ชนกับขาวยอดเด็ดเพชรเมืองคอน ขาวกับขาวยอดเด็ดเพชรเมืองนครนะครับ ของนายมึก ค่ายโคท่านรอง 220,000 บาทนะครับ ด้างพูนทรัพย์กับดุกด้างพูนทรัพย์ ของนายกเอวครับ ของนายกเอว หลังโรงเรียนเมือง แล้วได้เลย ดำกับขาว ขาวกับดำ นี่ ถึงเข้ามาเลย ขาวหรือดำ ดำหรือขาว ขาวหรือดำ ดำหรือขาว ชี้ไป ดำเป็นต่อนะครับ ดำเป็นต่อ ไอ้ดำบุกเป็นพายุบุกเข้ม ขาวก็ไม่กลัว ถูกจับ ไอ้ขาวถูกจับ ต้อง ไอ้ขาวหวดไป ดำหรือขาว ขาวหรือดำ ดำจี้ไป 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 ดำพาไป พาไป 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 ไอ้ขาวก็โต้ ชนกันมันครับคู่นี้ ชนกันมัน ไอ้ขาวจุกเข้าไป ดำตามนะ ดำหรือขาว ขาวหรือดำนะครับ ดำคือดุกด้างพูนทรัพย์ จากหลังโรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ขาวคือขาวงามยอดเด็ดเพชรเมืองคอน จากค่ายโคท่านรอง ไอ้ขาวจุกเข้าไป นี่ มันก็5 นาทีไปแล้ว5 นาที เอ๊จิกเข้าไป เอ๊จุกเข้าไป ไอ้ดาวเข้าไป ไอ้ขาวตันจะไม่อยู่ ข้าวไปยกดอกอัน เอ๊ ไอ้ดำป้าไปดำป้าไป ดำป้าไปข้าวตันจะไม่อยู่ ดำเป็นต่อกันดำเป็นต่อ มา ทันแล้ว9 นาทีนะครับ9 นาที นี่เช็คไป ไอ้ขาวอัดเข้าไป ขาวมันแย่ว่า ไอ้ดำมันแย่ว่าครับ พอแล้วนะพอยัง นี่จบไป ดำกวัดปักเหลียวแต่ข้าวไม่กลัวข้าวไม่กลัวใส่เข้าไป นี่ข้าวใส่ไป เล็กเยไม่สำคัญเดี๋ยวมันสู้ ไอ้ดำไปล้างไว้ดำไปล้างไว้ไอ้ข้าวเข้าไป นี่ พอไปดำออก นี่ ไอ้ดำจุกไว้ จุกไว้นี่ ไอ้ข้าวมันบอกว่า ข้าวมันบอกว่ามันตานอยู่ไม่อยู่ ตามระดองเรา ใจมันหมาครับ นี่ ไอ้ข้าวกัดไป ไอ้ข้าวอย่างวัดมาข้าวอย่างวัดมา ดำปลุกป้าไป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 รองรอง รองรองรอง รองรองไปสู้ไป รองแต่ยังสู้
เรื่องมาทางเรื่องมาเที่ยวทาง
นี่ไอ้ข้าวเกี้ยไป นี่ข้าวอย่างไรบ้าง ข้าวไม่ยอมไม่จับแล้ว โอ้ย นี่ วัดลูกปันนี้ก็ยังมีสิทธิ์ครับถ้าวัดแรงๆนัด
นี่ก็ผมรอยเลยกัน
มันนะ ไอ้ดำกันเนื้อไอ้ข้าวกันเนื้อ
พูดอยู่แน่
ว่ายดุกดังคุณครับลั่งโรงเรียนเมืองนะครับลั่งโรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราช
ไม่ได้มุกเดินก็จะป้อนหรือว่า
ได้ไหมเดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยว ไม่เอาเลยครับ ครับควายดำนะครับควายดำดุกดางพูนทรัพย์กับดุกดางพูนทรัพย์ลั่งเรียนเมืองก็เป็นควายชนะข้าวยอดเด็ดเพชรเมืองคอนนะครับ ครับคู่นี้ก็ดุกดังพูนทรัพย์นะครับดุกดังพูนทรัพย์จากลั่งเรือนเมืองเป็นควายชนะนะครับ